ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่และผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอครับ ตามคำเรียกร้องของพี่ๆ เอฟ ซี ครับ คอมเมนต์แรก ขอผมมาว่าอยากได้ผานบุกเบิกนะครับ ประมาณนี้ครับ มีเยอะครับ ประมาณยี่สิบตัวได้ครับ ดูครับ ล่องครับ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยครับผานครับ ราคาพันสองนะครับเนี่ย ไม่แพงครับ ราคานี้ครับ มีเยอะด้วยครับ มีให้เลือกเยอะครับ อะไร ตาสยามแท็กโอ้โห หัวหมูปรับแต่งโอ้โห ยี่ห้อเลยครับ พันพันสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับ มีเลือกเยอะครับ ใครมาเลือกก่อนก็ได้ไปก่อนครับ หรือไม่ไม่มาเลือกก็ได้ครับ เพราะว่าไม่ได้เลือกเหมือนกันทุกตัวครับ ใหม่ครับ ดูครับประมาณนี้ครับ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหน เห็นสินค้าอยู่ในร้านนี้แล้ว อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษให้ผมมารีวิวครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวผมแฮกบ่าวดอยจัดให้ครับผม ตามคำขอของพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ดูครับ ประมาณนี้เนาะผ่านนะครับ ของก็จะประมาณนี้ครับ ของเยอะครับ ต่อมาจะเป็น ขอผมมาเนาะ เครื่องนิสสันสองพันเจ็ดฝาขาวเนาะ เดี๋ยวมารีวิวไอ้เครื่องฮีโร่ก่อนครับ ฮีโร่ก็มีราคานะครับ ไอ้ดูไมตี้ก่อนครับ นี่ครับไมตี้เอ็กครับ ฝาดำครับ เครื่องพร้อมเกียร์นะครับ ราคานี้ครับ ไมตี้นี่สองหมื่นเจ็ดครับ ดูครับ มีคอมแอร์ด้วยครับ เครื่องพร้อมเกียร์นะครับ สวยๆครับ ยังไม่ได้ล้างครับ เครื่องสดมากครับ ถ้าล้างออกมานี่เป็นคนละเครื่องกันเลยครับ สองหมื่นเจ็ดพันนะครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับ ไมตี้ไมตี้แห้งๆครับ เข้าไปยากหน่อยครับ จะพาไปดูฮีโร่หน่อยครับ ฮีโร่นี่ราคาไม่แพงนะครับ ใครมี รถอีแตนรถอะไรครับ ซื้อไปใส่เครื่องยนต์ครับ แจ๋วเลยครับ ใครมีโครงอยู่แล้วครับ แต่ที่ร้านนี้ก็รับทำนะครับ รถการเกษตรครับ ทำขายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถที่ว่าทำเสร็จแล้วครับ พร้อมส่งครับ ไมตี้นี่ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับ สองหมื่นบาทครับ ประมาณนี้ครับดูครับสองหมื่นนะครับ มีสามตัวให้เลือกครับ ดูครับ สวยๆแห้งๆครับ เครื่องนิสสันฝาแดงนี่สามหมื่นครับ จะแพงหน่อยครับฝาแดงเครื่องพร้อมเกียร์ครับดูประมาณนี้ครับ มีสองพันเจ็ดด้วยนะครับเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ พวกปั๊มนงปั๊มน้ำครับ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนก็สนใจสินค้าชิ้นไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับเดี๋ยวผมแฮกบ่าวดอยมารีวิวให้เนาะครับ นี่ครับเครื่องฝาแดงครับสวยๆครับสองตัวครับสามตัวครับ เข้าไปได้ไหมนะครับดูครับ ปุ๊บ นี่ครับฝาแดงครับ ราคาสามหมื่นนะครับเท่ากันกับเครื่องสองพันเจ็ดครับ ดูครับ สวยๆแห้งเครื่องพร้อมเกียร์ครับราคานี้ครับ เดี๋ยวผมมีเบอร์โทรท้ายคลิปให้นะครับโทรมาสอบถามเฮียได้เลยครับผมเพราะว่าเฮียแกขายเองครับหน้าร้านครับถ้าใครสะดวกก็มาที่ร้านได้ครับ มาดูเองดีกว่าครับจะได้ถูกใจเนาะชอบสินค้าชิ้นไหนครับ เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ประมาณนี้ครับ ปั๊มครับปั๊มน้ำครับเยอะครับ ดูครับปั๊มเล็กปั๊มใหญ่ เครื่อง เครื่องปั่นไฟครับ ดูครับ โอ้เครื่องรถไถครับดูครับปั๊มน้ำครับ เยอะมากเลยครับ เข้าไปยากนะครับ ปั๊มน้ำนี่มีแต่เครื่องสวยๆครับ ดูครับ ใครทำการเกษตรอยู่ก็มาดูได้ครับร้านเจริญยนต์การเกษตรนะครับบ้านห้วยนกแลครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปดูเครื่องนิสสันฝาขาวครับ สองพันเจ็ดครับเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ เยอะเหมือนกันครับเครื่องมิตซู เครื่องฮีโร่ เครื่องไมตี้ครับ ตัวนั้นเป็นเครื่องเครื่องรถตู้ครับ ไอตัวที่เนี่ยครับ เฮียแกบอกเครื่องรถตู้นะครับ สองพันห้าเลยนะประมาณสองพันห้าครับฝาขาวครับ นั้นมิตซูมิตซูครับ ฮีโร่ฮีโร่จะมีสามเครื่องครับอันนี้นิสสันฝาแดงครับ สามหมื่นนะครับ เครื่องฮีโร่นี่สองหมื่นนะครับ ไมตี้นี่สองหมื่นเจ็ดครับแต่ไมตี้มีเครื่องเดียวนะครับ นี่ แต่นิสสันนี่โอ้เยอะครับสองสามเครื่องนะครับฮีโร่ก็เยอะเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้รถ ที่ร้านครับไว้ยกของครับ ฐานก็จะจะประมาณนี้แหละครับพันสองนะครับนี่ มาเลือกดูเอาได้ครับ ไอ้โครงตัวเก่ากากระทิงแดงนี่ พี่พี เอฟ ซี ก็ขอมาเหมือนกันครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่หมื่นหมื่นสามนะครับ โครงเก่านี่ราคาประมาณหมื่นสามครับ สามสี่โครงให้เลือกครับ เครื่องหยอดข้าวโพงข้าวโพดครับเยอะครับดูครับล้อรถไถครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจสินค้าชิ้นไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมแฮ็กบ่าวดอยมารีวิวให้ชมนะครับโอ้เยอะครับของครับร้านเฮียแกลงของเยอะครับ ว่าจะเป็นผานผานธรรมดาเนี่ยครับผานสามผานสองมีครบหมดครับคาดครับ อันนี้ถูกครับพันสองครับใครที่จะไปไถบุกเบิก หญ้ารกๆครับเอาตัวนี้ไปครับแจ๋วเลยครับ พันสองนี่ราคาไม่แพงครับ แทบไม่ต้องเลือกเลยครับเพราะว่าใหม่ทุกตัวครับ อันนี้โคมสยามนี่โอ้ สองหมื่นแปดนะครับตาช้างนี่ครับ ใหม่ใหม่ครึ่งท่อนครับ ไอ้ข้างหลังนี่จะใหม่นะครับตัวหน้าจะเป็นชุดบิ้วครับ นี่หมายถึงว่าตัวนี้ครับ ใหม่ครับเฮียแกบอกใหม่ใหม่แกะกล่องเลยนะครับสองหมื่นแปด ชุดนี้จะเป็นชุดแบบมือสองนะครับ ใหม่ครึ่งท่อนครับเฮียแกบอกครับ ดูโครงดูเครื่องแล้วผมจะพาไปดูเครื่องนะครับ ปึ๊บอันนี้หมื่นสามครับ อันนี้สองหมื่นแปดครับ ใหม่ๆแล้วครับตาช้างครับ ผมพาไปดู อาร์ ที ร้อยสิบครับ ร้อยสี่สิบครับ แล้วก็ อี ที แปดสิบครับ ไปดูก่อนครับ ให้ตัวนี้นะครับ อี ที แปดสิบครับ ดูร้อยสิบก่อนเลยครับ ที่พี่ เอฟ ซี ขอมานะครับนี่ครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ราคาสองหมื่นแปดนะครับ ร้อยสิบครับเยอะครับ ดูครับ เครื่องเยอะมากเลยครับ พาไปดูร้านก่อนครับ นี่ครับร้านครับร้านเจริญยนต์การเกษตรครับ บ้านห้วยนกแลครับ อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับ ร้านเจริญยนต์การเกษตรครับบ้านห้วยนกแลครับอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับ ไปดูเครื่องเราต่อแล้วครับร้อยสิบครับ ร้อยสิบจะมี น่าจะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้ ร้อยสิบร้อยสิบ อันนี้อันนี้ตัวตัวใหม่ครับนี่ร้อยสิบครับ ร้อยสิบ ร้อยสิบสองหมื่นห้านะครับ อาร์ ที ร้อยยี่สิบครับ ร้อยยี่สิบอยู่ไหนร้อยยี่สิบอยู่นี่ครับนี่ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยสิบครับ ร้อยยี่สิบสองหมื่นหกนะครับเนี่ย สองหมื่นหกสองหมื่นหกครับร้อยยี่สิบเยอะครับดูครับใหม่ๆทั้งนั้นครับ สองหมื่นหกแล้วครับ ร้อยสี่สิบ สามหมื่นสามพันครับ ดูครับร้อยสี่สิบนี่เยอะครับนี่ตัวนี้ พาไปดูครับ ตัวนี้ครับ ร้อยสี่สิบครับสวยๆแจ่มๆครับ ก็จะมี พี เอฟ ซี ขอมา อี ที แปดสิบเนาะ แปดสิบน่าจะตัวนี้หรอครับเนี่ย อี ที แปดสิบ หมื่นสี่นะครับตัว อี ที ครับแปดแรงน่าจะตัวนี้นะครับพาไปดูข้างนอกนะครับ นี่ครับ ประมาณมาตัวนี้ตัวนี้แหละครับดูท่าแล้วตัวนี้แหละครับแปดสิบครับ หมื่นสี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ เครื่องนิสสัน สองหมื่นสองพันเจ็ดครับ ดูครับรถไถก็จะมีประมาณนี้นะครับ ร้อยสิบ ร้อยครับร้อยยี่สิบ อันนี้ แซด ที นะครับมีสองคันนะครับเอามาทำใหม่ครับตัวนี้กับตัวนี้ครับสุดยอดสวยๆแจ่มๆครับ รถไถนั่งขับก็จะมีประมาณนี้นะครับดูครับ ยังอยู่นะครับรถไถนั่งขับครับโครงก็จะประมาณนี้ครับ ดูครับ อันนี้เดินในทั่วๆอันนี้ร้อยสิบเหมือนกันนะครับเนี่ย สองหมื่นห้าครับ ร้อยสิบนี่เยอะเหมือนกันครับอันนี้รอใส่โมเล่โมเล่ใส่เรียบร้อยอันนี้บิ้วใกล้เสร็จแล้วครับรอเก็บงานเล็กๆน้อยๆครับ ประมาณนี้ครับ ปั๊มน้ำก็เยอะมากครับ ข้างในรถไถโอ้เยอะครับ หลายคันเหมือนกันครับ ฝานบุกเบิก เครื่อง ฝานบุกเบิกนี่นะครับ ล้อรถไถ แล้วก็ร้อยสิบ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อี ที แปดสิบร้อยสี่สิบครับน่าจะครบแล้วมั้งครับสำหรับ พี่ พี เอฟ ซี ที่ขอมาครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนเห็นสินค้าชิ้นไหนชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมแฮ็กบ่าวดอยจัดให้ตามคำขอของทุกๆท่านครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ของพี่ พี เอฟ ซี นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามรับชมนะครับแฮ็กบ่าวดอยครับผม ขอบคุณใจ ดูครับ เครื่องประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ไอ้เครื่องนิสสันสองพันเจ็ดครับพร้อมยกลงเลยนะครับ ดูครับ ประมาณนี้ครับ สวยเหมือนกันครับ เดี๋ยวพาไปดูชัดๆหน่อย สองพันเจ็ดครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนชอบเนาะ สองพันห้าครับฝาแดงโอ้ขออภัยครับขออภัยครับดูครับประมาณนี้ครับ เครื่องครับ สวยแจ่มๆครับแห้งๆครับ ดูครับ พาไปเดินดูละเอียดละเอียดนะครับ เกียร์นี่แห้งกิ๊กเลยนะครับนี่ มีเยิ้มซีลเกลือซีลเกียร์นะครับ อันนี้สองพันห้าครับ สามหมื่นนะครับตัวนี้ครับพร้อมเกียร์ครับ อันนี้ก็สามหมื่นพร้อมเกียร์ครับ ดูครับ อันนี้ สามหมื่นครับเฮียแกบอก ไอ้เครื่องรถตู้ครับ นิสสันกันนะครับเนี่ย ผมนึกว่ารถกระบะไม่ใช่ใช่รถตู้ครับนี่ประมาณนี้ครับ อันนี้ สองพันห้าครับ อันนี้น่าจะสองพันเจ็ดมั้งเห็นเฮียแกบอกครับเครื่องรถตู้ครับ มิตซูนี่ไม่ได้ถามนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ครับ ผ่านไปก่อนครับเผื่อ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกรอบเนาะ นี่ครับนิสสันฝาแดงครับเยอะมากครับฮีโร่ครับ ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่สองหมื่นนะครับ ใครมี รถการเกษตรนี่เอาไปใส่เนี่ยโอ้โหพร้อมเกียร์เลยนะครับเนี่ย สองหมื่นครับ อันนี้ เครื่องอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับนี่ครับ ดูครับ เครื่องสะอาดเหมือนกันใส่ปั๊มน้ำครับ พาไปดูรถไถต่อครับ โอ้อันนี้โครงบิ๊กจิ๋วครับ รอบิวนะครับเนี่ย ถ้าบิวเสร็จน่าจะประมาณหมื่นสามนะครับ บิ๊กจิ๋วแปดแปดครับ ดูครับ โอ้ปลายท่อไทเทครับ อย่างเท่เลยครับ นี่ครับ นี่ก็น่าจะขายเหมือนกันครับ สุดยอดครับ สวยครับ หลังคารถครับ อันนี้บันได บันไดนี่น่าจะบันไดขึ้นรถนะครับประมาณนี้ครับ ดูครับโอ้ฝนก็จะมาแล้วครับ ไอ้ปั๊มน้ำก็ยังอยู่นะครับ สามสามเครื่องครับ สามหมื่นเหมือนกันครับเครื่องพร้อมเกียร์ครับประมาณนี้ครับ ดูครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบครับ เครื่องนิสสันนะครับ สามหมื่นครับสามหมื่น ฝาแดงครับ ดูครับ ช่วยๆแจ่มๆครับผม ดูครับ มีปั๊มน้ำเลยครับ ดูครับ อันนี้อีสุมังกรครับ ฝาทองครับ สวยเหมือนกันครับ อันนี้ผ่านผ่านยกล่องครับ ไม่ได้ถามนะครับนี่ว่าราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมแฮกบ่าวดอยมารีวิวให้ น่าจะเป็นของตัวใหญ่นะครับนี่เพราะผ่านใหญ่มากครับ ดูครับ อันนี้ก็น่าจะผ่านพวนแล้วครับ ดูครับประมาณนี้ล้อรถไถครับ จักรยานครับ <laughs> อย่างที่เลยครับ โอ้โห จักรยานสีขาวครับ อืม อันนี้ล้อเหล็กครับ ประมาณนี้ครับ เออคอกครับ เออคอกคอกของน่าจะของแคปนะครับ เฮียแกใช้เองหรือว่าขายไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่ได้ถาม ตัวต่อก็มีนะครับนี่ประมาณนี้ครับ อ๋อ ตัวต่อเพลาครับ แหนบครับ อันนี้เครื่องหยอดข้าวโพดครับ ผาน เอารีวิวแบบอีกรอบครับ เดี๋ยวพี่พี่ เอฟ ซี นี่ ชมไม่ทัน จะช้าๆหน่อยครับ พันสองครับ ประมาณนี้ครับ ผานบุกเบิกครับ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็ โทรหาเฮียแกได้ครับ พันสองนี่ราคาไม่แพงนะครับ หรือใครอยู่ใกล้ๆมาซื้อได้ครับ อันนี้เพาเพานิสสันนะมั้งครับเพานิสสันครับ นี่เครื่องหยอดข้าวโพดครับ ดูครับ ล้อรถไถครับ สวยๆครับ อันนี้โครง โครงนี่หมื่นสามมั้งครับเนี่ย น่าจะหมื่นสามนะครับ โครงนี้ประมาณนี้ครับ อันนี้สองหมื่นแปดครับสองหมื่นแปดโครงนี้ครับ ปั๊มน้ำครับ เยอะครับ คลิปนี้รีวิว แบบรวมๆหน่อยนะครับ ถ้า พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวแบบ เต็มๆให้ชมแบบเต็มอิ่มเลยครับ ว่าสนใจปั๊มน้ำสนใจเครื่อง ไม่ว่าจะ เป็นโครงรถไถเนาะ มีปั๊มน้ำประมาณนี้ครับ เครื่องรถไถเยอะเหมือนกันครับ อาร์ ที ร้อยสิบ สองหมื่นห้านะครับ อาร์ ที ร้อยยี่ สองหมื่นหกครับ ร้อยสี่สิบ สามหมื่นสามครับ อี ที แปดสิบ หมื่นสี่ครับ โครงสยาม สองหมื่นแปดครับ โครงเก่า หมื่นสามครับ เครื่องฮีโร่ สองหมื่นครับ เครื่องไมตี้ สองหมื่นเจ็ดครับ เครื่องนิสสัน สามหมื่นครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่อง นิสสันครับ นิสสันฝาขาว สองพันเจ็ด ครับที่ที่ พี เอฟ ซี ขอมาเนาะ โครงไม่ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ผ่านผ่านยกล่องแบบควรด้วยมั้งครับ เยอะครับ เครื่องปรุงเครื่องปลูกครับ แท่นครับ โอ้เยอะเหมือนกันครับ อันนี้แท่นแท่นเครื่องดูดน้ำแล้วมั้งครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่โครงครับ ดูครับ ดูครับโครงครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องหน่อยครับ อันนี้พี่ๆช่างครับ พี่สวัสดีครับ <laughs> พี่ช่างรูปหล่อ <laughs> ไม่เห็นนึกว่าพี่ไม่อยู่ โอ้เดี๋ยวพาไปดูเครื่องไอ้นิสสันฝาขาวครับ สองพันเจ็ด ครับ นี่รอบิวครับ กวนพี่ช่างแกหน่อยครับ ไปเลยครับ ทางนี้ครับ อีต็อกก็มีนะครับนี่อีต็อกไม่ได้ถามราคาครับโอ้อะไรเยอะมากเลยครับพวกคงพวกคอกครับ ผมพาไปดูครับ สองพันเจ็ด ครับ ราคา สามหมื่น พร้อมยกลงเลยนะครับ ราคานี้ครับ ยอดครับ ดูครับ เครื่องสวยๆแจ่มๆครับ สามหมื่น นะครับ นี่เฉพาะเครื่องเกียร์ครับ ยกลงครับ รถเฮียแกตัดแล้วครับ คัดทรงคัดซียังมีอยู่นะครับ นี่ อันนี้ตัดขายนะครับ ขายอะไรครับ ดูครับ เครื่องแห้งๆครับ นี่ อ่า ที ดี สองพันเจ็ด ครับ ฝาขาวครับ สามหมื่น นะครับ เครื่องพร้อมเกียร์ครับ ดูครับ เออ ชุดฟงชุดไฟยังมีอยู่เนาะ ทรงคัสซีครับ โอ้โห เฮียแกบอกเครื่องสตาร์ท ชึ่งเดียวเลยครับ เครื่องดีครับ ไม่ควันไม่ไอไม่ดันครับ ประมาณนี้ครับ พาไปดูเขาเจอข้างในนะครับ อ๋อ ข้างในผุ อ๋อ เฮียแกตัดไงครับ ประมาณนี้ครับ คัดทรงคัดซีครับ แจ๋วเหมือนกันครับ นี่ไม่ได้รีวิวอะไรมากมายครับ เพราะว่า เครื่องยังไม่ได้ล้างเนาะ ถ้าแห้งก็คือแห้งครับ ถ้าหยดก็คือหยดครับ นี่ไม่มีน้ำมันหยดเลยครับ เครื่องก็สดเหมือนกันครับ อันนี้พร้อมยกให้นะครับ สามหมื่นครับ ราคานี้ไม่มีมาบ่อยนะครับ ดูครับ โอ้โหโมเล่ยังหมุนติ้ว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 อยู่ครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับ พวกอารมณ์อะไรครับ มันมีเยอะอยู่นะครับ ดูครับ ฮีโร่ครับ ฮีโร่ นี่น่าจะ สองหมื่นแล้วมั้งครับ เห็นเฮียแกพูดครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ ดูครับ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นครับ ไปครับ ไปต่อครับ เครื่องรถไถครับ เราไปดูโซนเครื่องรถไถดีกว่า พี่ๆช่างแบบนี้ ยางก็มีนะครับ ดูล้อมงล้อแม็กครับ พี่ มีของมาฝากไม่ได้มาที ในช่วงนี้โอ้ยสบายมีของมาฝากครับไปแก้ง่วง ง่วงเหงาหาวนอน <laughs> ก่อนกินข้าวหลังกินข้าวก็ดีพี่ ดูครับเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ